สวัสดีค่ะสำหรับ JS100 Talk ในวันนี้นะคะ เราจะไปพูดคุยกับนายแพทย์ทวีวงษ์จุลกะมนตรีค่ะ ซึ่งท่านเป็นประธานคณะอนุกรรมการศึกษาเสนอแนวทางนะคะ ในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนของวุฒิสภาค่ะ ซึ่งเราก็ต้องอยากรู้เหมือนกันนะคะแนวทางขับเคลื่อนในการที่จะลดอุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะ เพราะว่าประเทศเราก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีอุบัติเหตุบนท้องถนนติดอันดับโลก ไม่อันดับ1อันดับ2มันเป็นอย่างนี้มาตลอดทุกปี เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่อยากจะช่วยทำให้เราลดคนที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุของเราลงไปได้นะคะ ปีละ 20,000 คนนี้ไม่ไหวนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพูดคุยกันกับท่านถึงแนวทางที่จะพยายามทำยังไงที่จะให้ลดอุบัติเหตุลงได้นะคะ ขอ พบกับ นายแพทย์ทวีวงษ์จุลกะมนตรีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเรียกคุณหมอแล้วกันนะคะ เพราะว่าตำแหน่งท่านยาวๆนะคะ คงต้องขอเรียนถามเลยค่ะ ในบทบาทหน้าที่ของวุฒิสภาที่พยายามจะผลักดัน แนวคิดแนวทางในการจะให้ลดอุบัติเหตุป้องกันอุบัติเหตุเนี่ยที่ดำเนินมาทั้งหมดแล้วเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างวิธีการทำงานของวุฒิสภาทำอะไรยังไงกันบ้างคะท่านคะ
ก่อนอื่นก็ขอเท้าความที่คุณอัจฉราได้พูดเกริ่นตอนต้นนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ประเทศไทยเราเป็นประเทศที่มีปัญหา สูญเสีย จากอุบัติเหตุจราจรเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของโลก
ค่ะ
บางปีก็เป็นอันดับ1อันดับ2อันดับ9แล้วแต่นะ
อืมค่ะ
แต่เฉลี่ยต่อแสนประชากรเนี่ยไม่ต่ำกว่า30ก็คือ30กว่าตลอด ก็หมายความว่าต่อ1ปีเนี่ยสูญเสียพี่น้องปีละกว่า
อืม
20,000 ราย
อืมค่ะ
หรือต่อวันก็ประมาณ 55-60 ราย
50 ถึง 60 คนเลยอืม
หรือ1ชั่วโมงก็ประมาณ 2-3 รายอันนี้เป็นมาตรฐานมาหลายปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ปัญหาอันนี้เราพยายามแก้ไขมาหลายปี แต่ผมดูแล้วเนี่ยเรายังไม่
ค่ะ
แก้ไขเป็นเชิงระบบนะครับ ตอนนี้รัฐบาลเห็นปัญหาของการแก้ปัญหานี้เนี่ย
ค่ะ
ก็กำหนดเป็นเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติกับการปฏิรูปประเทศ
ค่ะ
ใน2ประเด็นนะครับคือภายใต้แผนแม่บทด้านความมั่นคงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ค่ะ
ซึ่งตั้งเป้าเลยว่าให้ลดการสูญเสียจากวิจราจรเนี่ยอย่างน้อย50%ภายในปี 2565 ก็ปีนี้แล้วนะครับ
ปีนี้แล้วนะ
แล้วก็ ด้านโครงสร้างพื้นฐานระบบโลจิสติกส์และดิจิทัลเนี่ย ตั้งเป้าว่าให้สูญเสียไม่เกิน
ค่ะ
12 ต่อแสนประชากรภายในปี 2570
อ๋อค่ะ
ก็ผมก็พูดกับปภ.ว่า อีก 5 ปีนี่มันแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็ 12 ต่อแสนประชากรเนี่ยมันมากกว่า
ใช่
50% เป็นความท้าทายครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้
ค่ะ
รัฐธรรมนูญ ปี 2560 ที่ประกาศใช้อยู่ทุกวันนี้เนี่ยก็กำหนด
ค่ะ
หน้าที่อำนาจของวุฒิสภาตามมาตรา 270 โดยกำหนดหน้าที่และอำนาจของวุฒิสภาในการที่จะติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศให้บรรลุเป้าหมายตามหมวด
ค่ะ อืม
16 ของการปฏิรูปประเทศนะครับ
ค่ะ
นั้นท่านประธานวุฒิสภาก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งเพื่อที่แก้ปัญหานี้ก็คือ คณะกรรมการบูรณาการกู้ชีพฉุกเฉินและความปลอดภัยทางถนน และให้มีคณะอนุกรรมการศึกษาเสนอแนะแนวทางป้องกัน
อืม
และลด อุบัติเหตุทางถนนของวุฒิสภานะครับ
ค่ะ
คณะอนุกรรมการก็มีความคิดว่าเราจะสร้างระบบความปลอดภัยไงในช่วงปีแรกเราก็ลงพื้นที่
ค่ะ
ไปตามจังหวัดต่างๆประมาณ10จังหวัด รวมทั้งจังหวัดนครราชสีมาซึ่งจะลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับ
อืม อืมค่ะก็คือวันนี้ค่ะค่ะ
หลังจาก รวมทั้งหน่วยงาน อื่นๆหน่วยงานส่วนกลางที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยทางถนนเช่นสำนักงานตำรวจแห่งชาติกรมการขนส่งทางบก สำนักงาน นโยบายและแผนการขนส่งจราจรสนข.ซึ่งดูกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบท
ค่ะ
สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ลงพื้นที่ไปครบหมดแล้วทั้งหน่วยงานท้องถิ่นและหน่วยงานกลางเนี่ย เราก็เกิดความคิดว่า เรา หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยบนท้องถนนเราเนี่ยมีเยอะแยะไปหมดเลยหลายหน่วยงานตามที่กล่าว
ใช่
เมื่อกี้นี้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยต่างคนต่างทำงานทั้งที่ทุกคนก็เก่งนะ
อืม
มีแผนมีนโยบายมีการของงบประมาณที่จะพัฒนาหรือสร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนแต่ว่าต่างคนต่างทำต่างคนต่างคิด
ค่ะ ค่ะ
ต่างคนต่างไปต่างคนต่างอยู่แม้แต่ใน
อืม
กระทรวงเดียวกันเช่นกระทรวงคมนาคมเนี่ยก็มีหน่วยงานสำคัญเช่นกรมการขนส่งทางบก
อืม
สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งจราจรกรมทางหลวงทางหลวงต่างคนต่างไปต่างคนต่างอยู่
ค่ะ
ไม่มีการเชื่อมโยงกัน ก็เกิดความคิดว่าในการแก้ปัญหาเนี่ยทำไงที่จะเอาหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยเนี่ย มาบูรณาการในการทำงานร่วมกัน เชื่อมโยงกันและเป็นหนึ่งเป็นนโยบายที่เป็นหนึ่งเดียวเป็นเอกภาพ
ค่ะ อืม
ประกอบกับโชคดีนะครับว่าคณะรัฐมนตรีมีมติในการที่จะทำการปฏิรูปประเทศ เรื่อง การบริหารราชการแผ่นดิน ก็มีโครงการหนึ่งเราเรียกว่าโครงการศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินแห่งชาติเลขหมายเดียวทั้งประเทศคือ 191 ซึ่งในช่วงวิกฤตโควิดในช่วง
อืม ค่ะ
ประมาณปลายปีที่แล้วที่ผ่านมาจะเห็นว่าในช่วงวิกฤตที่ มีเชื้อกลายพันธุ์เดลต้าเนี่ยแล้วก็มีการติดเชื้อ
ค่ะ
วันละ 2-3 หมื่นรายเนี่ยช่วงนั้นเป็นวิกฤตที่เป็นสถานการณ์จริงให้เห็นว่าหรือว่าการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยต้องพัฒนาอีกเยอะเพราะว่าประชาชนเนี่ยไม่สามารถ
ค่ะ
เข้าสู่การแพทย์ฉุกเฉินขอความช่วยเหลือได้
อืม
อย่างทันท่วงทีเพราะเลขหมายในการขอ ความช่วยเหลือในประเทศเราเนี่ย
เยอะไปหมดเลย
นะ1669 1668 1665 1330กทมบอกเพิ่มให้อีก20เลขหมาย
ค่ะ <chuckles>
มีชาวบ้านก็โทรมาหาผมตอน 4-5 ทุ่มบอกว่าไม่ไหวแล้วท่านผมก็ยังสงสัยว่าท่านได้เบอร์ผมยังไง บอกว่าช่วยหน่อยเพราะว่าโทรมา4รอบแล้วไม่ติดรอบที่5บังเอิญโชคดีติดท่านบอกว่าให้รอจนตอนนี้ก็ยังรอมา3วันแล้วนะฮะ
อานั่นน่ะสิคะ โอ้โฮ
นั่นจะเห็นว่าการเข้าสู่ การแพทย์ฉุกเฉินหรือขอความช่วยเหลือ ไม่ใช่เพราะโรคติดเชื้อนะโรคอุบัติเหตุจราจรภัยพิบัติอื่นๆอะไร
ค่ะ ทุกอย่างใช่ไหมคะอืม
การเข้าสู่ที่ง่ายและรวดเร็วจะทำให้เกิดความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนนั้น
อืม
เห็นว่า
ค่ะ
ศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินแห่งชาติเลขหมายเดียว191เนี่ยเราดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์มหาศาลต่อพี่น้องประชาชน
อ๋อค่ะ อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยในการแก้ปัญหากำหนดนโยบายของประเทศเนี่ยเรื่องอุบัติเหตุจราจรเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของข้อมูลนะครับ
ค่ะ
ขณะนี้เนี่ยประเทศไทยเราไม่มี ศูนย์ข้อมูลหรือไม่มีข้อมูลกลางที่เป็นข้อมูลแห่งชาติ
อืม อันนี้สำคัญมาก
เราใช้ข้อมูล3สารก็คือจาก
ค่ะ
สาธารณสุข จากตำรวจแล้วก็จาก
ตำรวจ
บริษัทกลาง
ประกันอืม
ซึ่งข้อมูลอาจจะพอประมาณการได้แต่ว่าไม่เที่ยงตรงไม่ครอบคลุมไม่เป็นเอกภาพนะครับ
อืม ค่ะ
ทำไงที่เราจะได้ข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่ เป็น ปัญหาที่แท้จริงของประเทศคือเป็นข้อมูลที่ ครบถ้วน มาจากทุกภาคส่วน
อืม ค่ะ
เที่ยงตรงและเป็นเอกภาพนะครับ
ค่ะ
เราก็เลย
ค่ะ
มีแนวความคิดว่าน่าจะทำศูนย์ข้อมูล อุบัติเหตุทางถนนแห่งชาติ
อื
ซึ่งขณะนี้เนี่ยทางคณะอนุกรรมการได้ผลักดันศูนย์ข้อมูล
ม
อุบัติเหตุทางถนนแห่งชาติซึ่งเริ่มดำเนินการไปแล้วโดยกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้รับงบประมาณจาก
อืม
กองทุนเพื่อความปลอดภัยของการใช้รถใช้ถนน
อ๋อค่ะ
ซึ่งทุกครั้งที่เราลงพื้นที่เนี่ยจะมีตัวแทนจากศูนย์191แล้วก็ศูนย์ข้อมูลเนี่ยลงพื้นที่ไปเพื่อ ประชาสัมพันธ์ให้จังหวัดต่างๆเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นศูนย์รับแจ้งเหตุ191หรือศูนย์ข้อมูลเนี่ยมันจะต้องกระจายไป
ค่ะ
ตามจังหวัดต่างๆทั้ง77จังหวัดทั่วประเทศ
อืมค่ะ
นั้นคณะอนุกรรมการมีแนวความคิดที่จะลงพื้นที่ให้ครบทั้ง77จังหวัดรวมทั้งกรุงเทพมหานครนะครับ
อ๋อ
ก็จะไปประชาสัมพันธ์
ค่ะ
โครงการที่สำคัญที่เป็นจิ๊กซอว์ของโครงการนี้
ค่ะ
เมื่อเรามี ศูนย์ข้อมูลซึ่งจะเป็นข้อมูลที่ เที่ยงเอกภาพครอบคลุมเป็นปัญหาที่แท้จริงของประเทศเนี่ยเราสามารถ
ค่ะ
เอามาวิเคราะห์เป็นปัญหาแล้วก็สามารถกำหนดนโยบายได้ชัดเจน
อืม
การเดียวกันเนี่ยถ้าประชาชน ขอความช่วยเหลือเข้าสู่การแพทย์ฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยผ่านศูนย์191เนี่ย เราก็มีแนวความคิดว่าเอ๊ะน่าจะมีหน่วยงานกลางที่จะเอา
ค่ะ
ปัญหา จากข้อมูลที่เราเก็บมาเนี่ยมาวิเคราะห์เป็นปัญหาเป็นกำหนดเป็นนโยบาย
รับเรื่องทั้งหมด ใช่ไหมคะ อืม
แล้วการให้ประชาชนสามารถเข้าสู่ขอความช่วยเหลือได้
ค่ะ
อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยหน่วยงานกลางเนี่ยสามารถ
ค่ะ
ที่จะ นอกจากจะ ใช้ข้อมูลวิเคราะห์แล้วเนี่ยสามารถเชื่อมโยงกับหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยบนท้องถนนไม่ว่าจะเป็นกระทรวงคมนาคมโดย กรมการขนส่งทางบก
ค่ะ
สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งจราจรหรือสนก.
ค่ะ
กรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบท ซึ่ง ส่วนนี้ก็มีความสำคัญในเรื่องเกี่ยวกับการออกใบอนุญาตขับขี่การต่อทะเบียนรถการตรวจสภาพรถรวมทั้งการออกแบบถนนที่สร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยเห็นว่าในการลงพื้นที่เนี่ยเราไปตรวจเยี่ยมจังหวัดต่างๆเนี่ยก็มีศูนย์อำนวยการ
ค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนน
ค่ะ
ซึ่งมี77จังหวัดนะครับก็คือจังหวัดอื่นๆ76จังหวัด แล้วก็จังหวัดที่ 77ก็คือกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นเขตปกครองพิเศษเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
แล้วก็มีกรุงเทพอืม
ขณะเดียวกันเมื่อเกิด
ค่ะ
อุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยหน่วยงานแรกที่ถูก ได้รับขอความช่วยเหลือก็คือเจ้าที่ตำรวจ
อืม
ซึ่งเป็นหน่วยงานสำคัญที่จะอะไรบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่สุด ตำรวจดูแล้วก็ส่งให้ใครครับส่งให้หมอ
ค่ะ
ก็สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินก็เป็นตัวแทนของทางฝ่ายการแพทย์นะครับ นั้น เห็นว่า ผมจะมีแผนภูมิซึ่งคุณอัจฉราอาจจะแสดงในตอนท้ายนะครับว่า
ค่ะ
แผนภูมินี้ผมเรียกว่าแผน
เดี๋ยวให้สรุปท้ายอีกทีหนึ่งอืม
ครับแผนภูมิเนี่ย ผมเรียกว่าแผนภูมิไข่ดาวเพราะว่าเอาหน่วยงานที่สำคัญที่สุดตรงกลางก็คือศูนย์ อุบัติเหตุทางถนนแห่งชาติ ซึ่งจะทำงานโดยกำหนดนโยบาย นะครับบนพื้นฐานของข้อมูลที่เที่ยงตรงครอบคลุมเป็นฐานใหญ่และเป็นเอกภาพ
อืม
แต่เดียวกันการที่ได้รับการขอความช่วยเหลือจากพี่น้องประชาชนอย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพเนี่ย
ค่ะ
แล้วเชื่อมโยงกับหน่วยงานที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับ ในการที่จะวิเคราะห์กำหนดเป็นนโยบายโดยมีแผนที่จะเชิญท่านนายกรัฐมนตรีท่านเป็นประธาน
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเอาแผนภูมิขึ้นก่อนเลยไหมคะรู้สึกว่าคุณหมอจะพูดถึงอันนี้เลยถ้าอย่างงั้นเราขอแผนภูมิขึ้นก่อน
เหตุที่ ได้ครับ ก็ท่านจะได้เห็นภาพในสิ่งที่ทางวุฒิสภาพยายามผลักดันสร้างเป็นระบบความปลอดภัยให้กับประเทศ
ค่ะ
ในการปฏิรูปประเทศนะครับ
ค่ะคนจะได้เห็นชัดเจนว่าในแผนภูมิที่คุณหมอพูดถึงคืออะไรยังไงนี่อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้ผมเรียกว่าแผนภูมิไข่ดาวเพราะตรงกลางมันเหมือนไข่ดาวนะครับ
อื
เห็นว่า
ม
คุณอัจฉราลองดูสิครับข้างบนเนี่ย
ค่ะ
ศูนย์อำนวยการหรือศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนซึ่งมีทั้งจังหวัดอำเภอท้องถิ่นเนี่ย
ค่ะ
76จังหวัดซึ่งเราลงพื้นที่ไป หลายจังหวัดแล้วครับ
ค่ะ
ค่อนประเทศแล้วและพรุ่งนี้เราก็จะลงพื้นที่ไปที่
อ๋อเหรอคะ ค่อนประเทศแล้วอืม
จังหวัดนครราชสีมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับเพื่อไปลงพื้นที่ร่วมกับทางกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทเพื่อที่จะไปดู
ค่ะ อืม
การออกแบบถนนที่สร้างความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชน
ค่ะ
เรามาดูที่ข้างล่างอาจจะมีศูนย์อำนวยการและศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดที่77ก็คือ กรุงเทพมหานคร
กทมนี่เองค่ะ
จะเห็นว่าเป็น ศูนย์อำนวยการทั้งสองทั้งหมดเลยเราเรียกว่าสปท.ครับ
ค่ะ ค่ะ
76 จังหวัดกับจังหวัดที่77เนี่ยอยู่กันคนละขั้วโลกเลย
อือ
ไม่เชื่อมโยงกัน
อืม
ทาง76 จังหวัดเนี่ยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธาน ส่วนทางของกทมก็จะมีผู้ว่าการจังหวัดกรุงเทพมหานครเป็นประธาน
อืม ค่ะ
กทมเป็นเขตปกครองพิเศษมี สภากทมมีผู้บริหารคือผู้ว่าการจังหวัดกรุงเทพมหานครจากการเลือกตั้ง
ค่ะ
นั่นจะเห็นว่านโยบายของ76กับจังหวัดที่77เนี่ยมันไม่เชื่อมโยงกันและไม่สามารถที่จะ
ค่ะ
สั่งการข้ามกันได้
อืม
ทางซ้ายมือก็เป็นส่วนของคมนาคมที่ผมเรียนมาแล้วก็คือมีกรมการขนส่งทางบก ออกใบอนุญาตขับขี่ต่อทะเบียนรถตรวจสภาพรถมี
ค่ะ สำนักงานนโยบายและแผนนะคะ
ศูนย์ GPS ควบคุมความเร็วของรถ
ค่ะ
สาธารณะไม่ว่ารถบรรทุกหรือรถโดยสารสาธารณะ มีสนข.ซึ่ง
ค่ะ
ดูเรื่องการออกแบบนโยบายการออกแบบถนนกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทนะครับ
อืม ค่ะ
ตรงกลางก็เป็นตำรวจอยู่แล้วก็คือ
ซึ่งดูเหมือนมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันก็จริงแต่ว่าไม่ได้มีองค์รวมที่เป็นศูนย์รวมด้วยกันทั้งหมดถูกไหมคะ
ฐานจะอยู่
ที่ท่านจะพูดถึง
จริงๆข้อมูลก็ไม่เชื่อมโยงกันนะครับ
อ้าวเหรอคะหมายเห็นมีลูกศรเนี่ยแลกกันไปมามีแลกกันบ้างแต่ว่าไม่ทั้งหมดใช่ไหมคะ
ข้อมูลไม่ตรงกัน ไม่ครับที่ทำลูกศรนี้หมายความว่าเมื่อ แผนภูมิอันนี้ลุล่วงแล้วเนี่ยมีศูนย์อุบัติเหตุทางถนนแห่งชาติซึ่งมีนายกรัฐมนตรีท่านเป็นประธาน
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ทำงานโดยอาศัยพื้นฐานจากศูนย์ข้อมูลวิเคราะห์เป็นปัญหากำหนดนโยบายเป็นเอกภาพ
ค่ะ
แล้วก็มีศูนย์รับแจ้งเหตุทั้งหมดเนี่ยจะทำงานบูรณาการกันแล้วอยู่ที่เดียวกันก็คือ ที่บก.02 ที่วิภาวดีรังสิต
อ๋อ
เราเรียกศูนย์ควบคุมสั่งการจราจรของกองบังคับการตำรวจจราจรที่วิภาวดีรังสิตครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อศูนย์นี้เกิดขึ้นมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเนี่ย มีทีมทำงานเลขาของศูนย์แล้วเนี่ยซึ่งโครงสร้างที่เราจะทำที่หลังเนี่ย
ค่ะ
โดยเทคโนโลยีและโดยนโยบายเนี่ยเชื่อมโยงกับหน่วยงาน
อืม
ที่ผมนำเสนอมาทั้งหมดก็คือทางซ้ายคมนาคมทางขวาเป็นหมอข้างบนข้างล่างก็เป็นสปท.จังหวัด77จังหวัดเนี่ยเชื่อมโยงข้อมูลขณะเดียวกันที่ทำลูกศรย้อนไปย้อนมาหมายความว่าทาง
อืม ค่ะ
ศูนย์ตามหน่วยงานต่างๆเนี่ยสามารถส่งข้อมูลเชื่อมโยงข้อมูลแล้วก็เสนอความเห็น
อืม ค่ะ
เสนอปัญหา แล้วเมื่อ ทางศูนย์กลางกำหนด เป็นนโยบายที่เป็นคำสั่งที่เราเรียกว่าเป็นคำสั่งที่เป็นเอกภาพหรือ Single Command แล้วเนี่ยก็จะกำหนดเป็นนโยบายไปทั่วประเทศไปตามทุกหน่วยต่างๆที่เกี่ยวข้องกับระบบความปลอดภัยทั้งหมด
อืม ค่ะ
โดยมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานตัวอย่างที่ผมเรียนคุณอจิรา
ว่าค่ะ
แล้วก็คือเรื่องของความเร็วนะครับ
เรื่องอะไรนะคะ
ความเร็วเนี่ยเรื่องของความเร็วนะครับ
ความเร็วความเร็วอ๋อค่ะ
ความเร็วเนี่ยมันเป็นปัญหา ที่เราพบว่ามันเป็นองค์ปัจจัยสำคัญที่สุดที่ทำให้เกิด อุบัติเหตุบ่อยที่สุดและเป็นอุบัติเหตุที่รุนแรงถึงขั้นเสียชีวิต
อุบัติเหตุ ค่ะ
ซึ่งทางขณะนี้เนี่ยท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านก็เห็นความสำคัญของเรื่องระบบโลจิสติกส์ ท่านก็กำหนดกฎกระทรวงว่า
อืม
รถ ที่วิ่งทางเลนขวาเนี่ย กำหนดว่าต้องวิ่งด้วยความเร็วไม่ต่ำกว่า120ในบางถนน
เฉพาะ ถนนมีเงื่อนไขอยู่
แต่ประชาชน ไม่เข้าใจหรอกครับว่าบางถนนของท่านมันคือถนนไหนก็เข้าใจว่าทุกถนนก็เหยียบซึ่งพื้นฐาน
อืม ค่ะ อืม
พี่น้องก็ชอบความเร็วอยู่แล้วยิ่งไปเสนอความเร็วอย่างนี้ก็ยิ่ง
อืม
เสริมกันใหญ่ก็ขับด้วยความเร็วกันทั้งประเทศก็เป็นทำให้เกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ
และปัจจัยอันดับหนึ่งเลยก็คือความเร็วความประมาทนะครับ
ค่ะ
นี่
ค่ะ
ปัญหาอย่างนี้เนี่ยถ้าโดยศูนย์ข้อมูลเนี่ยอาจจะมาวิเคราะห์ว่าความเร็วมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิด อุบัติเหตุรุนแรงมากที่สุดแล้วก็เสียชีวิตมากที่สุดเนี่ย
อืมอืม
กำหนดออกมาเป็น
ก็จะเอาเงื่อนไขตรงนี้ไปตั้งทุกสิ่งอย่างเพื่อให้ กรอบมันอยู่ในนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับจริงๆแล้วคุณจะเป็นการ
จะได้เป็นแนวทางเดียวกัน
ก็จะเสนอท่านประธานศูนย์คือท่านนายกรัฐมนตรีว่า ความเร็วเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตมากที่สุดอุบัติเหตุรุนแรงมากที่สุด ท่านนายกจะเห็น ปัญหานี้จากข้อมูลนะครับเราจะไม่เถียงกันด้วยเรื่องอื่น
อืม
ใช้ ข้อมูลเป็นตัววิเคราะห์ ในการที่จะกำหนดนโยบาย
อืม
ซึ่งท่านประธานอาจจะเห็นว่าความเร็วเนี่ยมันเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาก็อาจจะมีนโยบายออกไปใหม่ว่าความเร็ว120นี้อาจจะไม่เหมาะอาจจะกำหนดหมายว่า
อืมค่ะ อาจจะเร็วไปอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุเยอะขึ้นอะไรต่างๆจากข้อมูลที่ได้รับมา
ใช่อาจจะกำหนดว่าวิ่งไม่เร็ว อาจจะวิ่งไม่เร็วกว่า100ไม่เร็วกว่า90กิโลเมตรต่อชั่วโมงแทน
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วปัญหาเนี่ยในทุกประเทศส่วนใหญ่เราจะกำหนดความเร็ว
ค่ะ
มากกว่าคือลิมิตความเร็วนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
วิ่งไม่เร็วกว่าเท่านู้นเท่านี้ตามถนนต่างๆมากกว่าในต่างประเทศนะครับ
อืม ค่ะอันนี้ก็คือเป็นแนวทางในการที่จะตั้งศูนย์ข้อมูลอุบัติเหตุทางถนนแห่งชาติ
อันนี้เป็นแนวความคิดเป็น ครับเป็น
นะคะใช่ไหมคะ
ศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินแห่งชาติ
อืมซึ่งจะมาคล้ายๆที่ท่านบอกว่าเหมือนกับคล้ายๆกับศบคในการบริหารจัดการโควิดโดยที่มีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ควบคุมสั่งการทั้งหมด
แล้วก็สุดท้ายเป็นศูนย์ เป็นประธาน
นะคะเป็นผู้ดูข้อมูลทั้งหมดแล้วก็สั่งการลงมา
บนพื้นฐานของข้อมูล บนพื้นฐาน ใช่ครับบนพื้นฐานของข้อมูลที่เป็นเอกภาพ
นะคะ อืม
นะโดยใช้ศูนย์ข้อมูลเป็นประโยชน์แล้วก็ศูนย์รับแจ้งเหตุเป็นแล้วก็เป็นศูนย์อุบัติเหตุ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นเรื่องของ
อันนี้เป็นแนวทาง
การลงพื้นที่บ้างที่ว่าไปเจอพบเห็นแล้วมีการแก้ปัญหานะคะเห็นบอกว่า มีหลายที่เหมือนกันที่ไปเจอพบเจอแล้วก็กลับมาแก้ปัญหาแต่ว่าที่หนึ่งที่สนใจที่ น่าจะไปติดตามก็คือที่สีคิ้วใช่ไหมคะที่โคราชใช่ไหมคะ
คือเรียนคุณอัชรานี่ครับว่าที่เอาเรื่องนี้มานำเสนอเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าจังหวัดนครราชสีมาเป็นจังหวัดแรกเลยที่ทางอนุกรรมการได้ลงพื้นที่เมื่อ2
ค่ะ
ปีกว่า เพื่อไปศึกษาข้อมูล
2 อันนี้คือเหตุการณ์เมื่อ2ปีที่แล้วค่ะ
ไปศึกษาข้อมูลปัญหาต่างๆแล้วในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นการลงพื้นที่ไปจังหวัดนครราชสีมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเอาเรื่องนี้มานำเสนอว่ามันเป็นคลาสสิกเนื่องจากว่าวันแรกที่ผมไปที่สีคิ้วท่านเห็นว่า ถนนมิตรภาพเนี่ย เป็นถนนขนาด8
ค่ะ
เลน ข้างละ 4 เลน
ค่ะ
แล้วก็รถส่วนใหญ่วิ่งด้วยความเร็วสูง
ค่ะ
แล้วทางการกำลังก่อสร้างสะพาน เรียกว่าทางยกระดับ
เป็นมอเตอร์เวย์สาย 6
ทางยกระดับ
ค่ะ
แล้วก็มีตอม่ออยู่กลางถนนแล้วก็ทางการเนี่ยเอา barrier ที่เป็นแท่งปูนเนี่ยมาปิดกั้น
โอ้โฮ และนี่คือต้องข้ามถนน ต้องข้ามถนนแบบนี้
ประชาชนฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นชุมชนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นโรงเรียนจะเป็นที่ว่าการอำเภออะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ประชาชนจะข้ามจากฝั่งหนึ่งมาฝั่งหนึ่งเนี่ยจะต้องวิ่งแล้วส่วนใหญ่ประชาชนใช้รถจักรยานยนต์เป็นส่วนใหญ่ก็จะต้องวิ่ง
นี่ มาแบบนี้ ค่ะ
จากจุดเนี้ยไป
คือ คนเนี่ยมีทางข้ามเห็นอยู่ เห็นสะพานลอยอยู่ แต่รถมอเตอร์ไซค์ โอ้โฮ เสี่ยงอันตรายอย่างยิ่ง
คือไม่ใช่ครับก็คือว่า barrier เนี่ยกั้นเพื่อไม่ให้ประชาชนข้ามจากฝั่งหนึ่งมาฝั่งหนึ่งเนื่องจากว่ามันอันตรายมาก
ค่ะ
แต่ประชาชนบอกว่าฉันจะต้องวิ่งด้วยรถจักรยานยนต์เนี่ยจาก
ค่ะ
จุดเนี้ย
อืม
ไปทางจุดกลับที่ทางการทำไว้ให้เนี่ย ไป 2กิโลกลับ2กิโล4 กิโล
ค่ะ ก็ 4 กิโล
แล้วจะต้องวิ่งตัดถนนไปเหมือนกัน ก็มีความเสี่ยงที่จะ
คือหมายถึงว่า แม้ว่าจะไปทำทางตรงนั้นแล้ว แต่มันก็ยังมีส่วนที่ต้องวิ่งผ่านถนน 4 เลนแบบนี้อีกเหมือนกัน
ใช่ฮะต้องตัดถนนเหมือนกันมีความเสี่ยงที่จะถูกรถชนเสียชีวิตประชาชนก็เลยแซวว่า
อ๋อ ค่ะ ก็เสี่ยงเหมือนกัน
ตายใกล้ๆก็ดีกว่าที่จะไปตายไกล
ค่ะ ใกล้ ๆคือปากซอย
ๆนะ ฮะ
นี่ใช่ไหม ที่รออยู่เนี่ยใช่ไหมคะ?
ปากซอยยังใกล้บ้านนะถ้าไปตายตรงนู้น4 กิโลนี่รู้สึกจะไกลบ้านไปหน่อย
มีอย่างงี้อีก <chuckles>
แล้วก็ทางประชาชนก็แซวบอกว่าเดี๋ยวจะให้ท่านขึ้นรถจักรยานยนต์ผมก็
อ๋อชวน
งงว่า จะไปไหนก็คือจะให้นั่งรถจักรยานยนต์แล้ววิ่งตัดผ่านไปจากฝั่งหนึ่งไปฝั่งหนึ่งเพื่อให้เห็นบรรยากาศ
อ๋อ
ของประชาชน
คืออยากให้สัมผัสของจริงว่างั้นเถอะ <chuckles> โอ้โฮแล้ว
ผมก็เลยขึ้นไปยืนบน
รถใหญ่ ๆ วิ่งทั้งนั้นเลยนะคะท่าน
จะเห็นว่าคือก่อนผมไป ประมาณ2 วันเนี่ย
ค่ะ
มีประชาชนซึ่งสูงอายุหน่อยอายุ50กว่า2คนตายายเนี่ยขับฝั่งหนึ่งมาฝั่งหนึ่งแต่ขับช้าไปนิดหนึ่งเพราะจากสูงอายุเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
บอกว่ากลางถนนเลยครับเสียชีวิต
อ๋อ
เราคำนวณแล้วเนี่ยฝั่งหนึ่งต้องใช้ความเร็ว ไม่ต่ำกว่า3 วินาที ถ้าช้ากว่า3 วินาที
แล้วเนี่ยเป็นช่วงที่เขา ขึ้นเนินมาด้วย เขากำลังส่งมาอย่างแรงเลยรถบรรทุก
กำลังมาเร็วเลยฮะ
โอ้โฮ
เราก็เลย
เป็นจุดที่อันตรายมาก
คิดขนาดนั้นเลยว่าเราจะแก้ปัญหาให้ พี่น้องประชาชนไงเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วทางท้องถิ่นเนี่ยหาพื้นที่ไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
ค่ะ
และมีแนวความคิดที่จะทำสะพานข้ามแยกข้ามจากฝั่งนึงไปฝั่งนึงแล้วเรียกสะพานเกือกม้าโดยที่เป็นสะพานเล็กๆให้สำหรับรถจักรยานยนต์รถจักรยานแล้วคนเดินข้ามมาได้
ค่ะ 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 อืม อืม
ก็ประมาณ 10 ล้านนะครับ
ค่ะ ๆ
แต่ขอไปแล้วต้องหลายครั้งหลายรอบก็ไม่
ค่ะ
อนุมัติงบประมาณมาให้
อืม ยังไม่ผ่านใช่ไหมคะ?
มันไม่ผ่านเราก็เลยสำรวจพื้นที่ตรงนั้นว่าเอ๊ะถ้าสะพานนี้เนี่ยเราสนับสนุนทางจังหวัดให้ได้รับงบประมาณจริงเนี่ยการก่อสร้างกว่าจะเสร็จก็คงใช้เวลาเป็นปี
ค่ะ อืม ค่ะ
ช่วงนั้นเนี่ยประชาชนจะเสียชีวิตเท่าไหร่เราก็เลยสำรวจ ไปบริเวณรอบๆใกล้ๆเนี่ยพบว่ามันมีอุโมงค์ที่เป็นโครงสร้างเก่าอยู่ใต้ถนนเป็นอุโมงค์
อืม นี่ อุโมงค์อุโมงค์ที่เมื่อกี้นี้เรา ขอภาพอุโมงค์ก่อน ขอภาพอุโมงค์ก่อน ค่ะ
เป็นอุโมงค์ระบายน้ำจากโครงสร้างเก่าซึ่งมันใช้ประโยชน์ไม่ได้ละมันมีแท่งมีดินมีกิ่งไม้มีเศษต่างๆวัสดุเนี่ยไปอุดไว้หมดแล้ว
ค่ะ อืม
น้ำก็ระบายไม่ได้ประชาชนก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้อันนี้เป็นพื้นที่ที่ก็เตรียมไว้สร้าง
ค่ะ
สะพานเกือกม้านะครับ
อา นี่ ๆ ๆ อุโมงค์อยู่นี่
เห็นว่าอุโมงค์เนี่ยรกร้าง
ดูแล้วไม่น่าจะให้รถผ่านไป ได้
ใช่
เป็นอุโมงค์น้ำธรรมดา
เราก็มีความคิดว่าเอ๊ะ ถ้าใช้พลังชุมชนก็คือใช้แรงของพี่น้องประชาชนของท้องที่ที่จะใช้ประโยชน์ตรงนี้
ค่ะ
รวมทั้งทางราชการอาจจะมีทหารมีท้องถิ่นอะไรมาช่วยกันเนี่ย
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
เคลียร์พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเพื่อให้ประชาชนใช้ประโยชน์ตรงนี้โดยการที่จะ ให้ประชาชนขี่รถจักรยานยนต์หรือเดินเนี่ยลอดเข้าไปใต้
อืม อืม
อุโมงค์นี้ จะดีกว่าจะปลอดภัยกว่าที่จะไปวิ่งตัดบนถนน
อืมค่ะ
ก็เลยรณรงค์ให้ใช้แรง พลังของท้องถิ่นเนี่ยช่วยกันเคลียร์พื้นที่ อยู่ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ
อืม
จนกระทั่ง
แค่เดือนกว่า ๆ นะคะ จากพื้นที่แบบนี้
อุโมงค์เนี่ยมัน เห็นแสงรำไรสามารถที่จะใช้สัญจรชั่วคราวได้
ค่ะ
นะครับเมื่อเคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วเนี่ย ก็มีการติดไฟนิดหน่อยเพื่อให้เกิดความสว่างแล้วก็
อา ค่ะ
รณรงค์ให้พี่น้องเนี่ยแทนที่จะวิ่งตัดไปตัดมาก็ลอดใต้อุโมงค์มา
นี่ อันนี้ก็เลยโอ้โฮ
ซึ่งทางท้องถิ่นก็ส่ง ก็ปลอดภัยนะหลังจากที่ใช้อุโมงค์นี้แล้วเนี่ยก็ไม่เกิดอุบัติเหตุอีกเลย
ใช้การได้เลย อ๋อค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ย ในเชิงระบบ ระยะยาวเนี่ยเราก็ให้ทางจังหวัดทำเสนองบประมาณไปใหม่โดยอ้างมติของคณะอนุกรรมการชุดนี้ว่ามีความเห็นในการที่จะสร้างความปลอดภัยในท้องถิ่นตรงนี้ก็คือให้สร้างสะพานข้ามเกือกม้านี้ซะ
ค่ะ อา
ซึ่งหลังจากแจ้งมติไปใหม่เนี่ยทาง ราชการก็อนุมัติงบประมาณมาให้ก็มีการก่อสร้างสะพานเกือกม้า
ค่ะ อาสะพานเกือกม้าที่เมื่อกี้นี้ได้ดูกันนะคะ
ซึ่งทางท้องถิ่นก็ส่งรูปมา ครับ เมื่อสะพานเกือกม้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยอุโมงค์นี้ก็ยกเลิกใช้ไปก็ใช้สะพานเกือกม้า
เป็นภาพ อ้าวเหรอคะอุโมงค์ก็ยกเลิกเหรอคะ? อ๋อ
น่าจะนะครับเพราะว่ากลัวในเรื่องของความปลอดภัยในยามค่ำคืนนะครับ เพราะว่าถ้าขึ้นข้างบนเนี่ยมันมีแสงสว่างน่าจะปลอดภัยกว่า
อ๋อ เพราะว่าอาจจะไม่ได้ เพราะไม่ปลอดภัย ค่ะ นี่
อันนี้ที่ใส่
ๆ ๆอันน
เสร็จแล้วอันนี้เสร็จแล้ว
ี้แล้วเสร็จแล้วนะคะ อันนี้แล้วเสร็จแล้วนะคะ
ประชาชนก็มีความสุขในการข้ามจากฝั่งหนึ่งไปฝั่งหนึ่งโดย
ปลอดภัยทั้งคนและรถมอเตอร์ไซค์และรถจักรยานด้วย
ความปลอด ภัย เท่าที่ทราบก็คือไม่เกิดอุบัติเหตุอีกเลยนะครับอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจอันหนึ่ง
ขึ้นได้หมด อืม อืม
ของคณะอนุกรรมการที่
อืมค่ะ
ส่วนในการลดความเสี่ยง
หลังจากที่เราไปดูพื้นที่มา ใช่ไหมคะ
ซึ่งในวันพรุ่งนี้ถ้า
ในหลาย ๆ จังหวัดที่ไปดูมัก ก็จะมี ดิฉันว่าจังหวัดหนึ่งก็อาจจะไม่ใช่ที่เดียวไหมคะ ในการที่จะมีปัญหาในเรื่อง การป้องกันอุบัติเหตุแบบนี้
คือเรียนคุณอัจฉรานะครับว่า ปัญหาแล้วก็ระบบแล้วก็ความใหญ่ของประเทศเราเนี่ย ถ้าเราจะทำทุกอย่างในเวลาเดียวกันทั้งหมดเนี่ยคงจะเป็นเรื่องยาก
อืม
นั้นการที่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปเนี่ยเป็นลักษณะของการสร้าง
อืม
เป็นแนว ต้นแบบ หรือเรียกว่าโมเดลนะครับหรือเป็นแนวความคิดที่เป็นต้นแบบเพื่อให้จังหวัดอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงหรือจังหวัดอื่นที่มีปัญหาคล้ายๆกันเนี่ยเอาแนวความคิดเนี่ยไปทำการแก้ไขในจังหวัด
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็มีหลายจังหวัดก็จะเป็นปัญหาอีกแบบอื่นซึ่งเราทางอนุกรรมการก็
ค่ะ ค่ะ
ไปเสนอแล้วก็แนวความคิด ในการที่จะแก้ปัญหาของแต่ละจังหวัด
อืม อืม
แล้วแต่ปัญหาแต่ละรูปแบบ
ค่ะ
แล้วก็เกิดเป็นแนวความคิดที่เอาให้จังหวัดอื่นเอาไปเรียนรู้เพื่อแก้ปัญหาในท้องถิ่นตัวเองนะครับ
อืม ค่ะเรียกว่าทำงานทั้งในปัญหาเฉพาะหน้าเฉพาะจุดแล้วก็รวมทั้ง แนวทางในการที่จะแก้ปัญหาองค์รวมด้วยไปพร้อมๆกันนะคะ
ครับ
สำหรับคณะกรรมการชุดนี้ทั้ง เรียกว่าในจุดต่างๆที่ในแต่ละจังหวัดที่มีปัญหาก็แก้ไข เฉพาะหน้าให้เพื่อให้เกิดความปลอดภัยไปด้วยแล้วก็ในขณะเดียวกันในภาพใหญ่เองก็พยายามผลักดันที่จะให้เกิดศูนย์อุบัติเหตุทางถนนแห่งชาติให้ได้ในอนาคตเพื่อคิดว่านั่นคือน่าจะเป็นแนวทางในการแก้ปัญหา
ครับ ครับ
ป้องกันแล้วก็ลดอุบัติเหตุของประเทศไทยใช่ไหมคะ
เป็นเชิงระบบแล้วก็เพื่อความยั่งยืนนะครับ
อืมค่ะค่ะ
แต่ขณะเดียวกันก็เรียนคุณอัจฉราว่าปัญหาอุปสรรคมันก็มีนะครับในการแก้ปัญหาในเชิงระบบใหญ่เนี่ย
อืม ค่ะค่ะ
เช่น เราก็มีความพยายามที่จะติดตาม โครงการสำคัญ2โครงการที่เรียนมาแล้วก็คือโครงการศูนย์ข้อมูล
ค่ะ
อุบัติเหตุแห่งชาติให้มัน
อืม
ลุล่วงตามเป้าหมายคือในปี 2566
น่าจะเป็นไปได้ไหมคะมันปีหน้าแล้วเนี่ยค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วทางกรมควบคุมโรคก็จะมีตัวแทน ซึ่งเป็นอนุกรรมการอยู่กับเราด้วยลงพื้นที่ไปด้วยกันเราก็จะติดตามตอนลงพื้นที่ด้วยแล้วก็ประชาสัมพันธ์ตามจังหวัดต่างๆด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม
ขณะเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
ก็จะ มีตัวแทนจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็คือโครงการศูนย์191ลงพื้นที่ไปด้วยกัน แล้วเราก็จะไป
ค่ะ
ลงพื้นที่ทุกจังหวัดเนี่ยเราก็จะไปเยี่ยมศูนย์191ของแต่ละจังหวัดเพื่อให้กำลังใจแล้วก็ให้แนวนโยบายกับทางศูนย์ 191ในภาพรวมนะครับ
อืมเพื่อ อืม ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งให้นโยบายกับทางจังหวัดด้วยว่าโครงการสำคัญก็คือศูนย์191กับศูนย์ข้อมูลเนี่ยซึ่งมันจะต้องมีในจังหวัดทุกจังหวัดเนี่ย
ค่ะ
ขอให้ทางจังหวัดถึงความสำคัญแล้วก็ช่วยกันผลักดันให้มันเกิด
อืม ค่ะค่ะ
แล้วแนวการการนี้ก็มีแนวความคิดว่าน่าจะเริ่มเอาแนวทางความคิดเนี่ยนำเรียนท่านนายกรัฐมนตรี
อา อืม
เพื่อให้ทราบแนว
แนวทางในการ
โครงสร้างในภาพรวม
จัดการนะคะค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านมากค่ะ
ก็คิดว่า ครับ
ที่ได้มาเล่าให้ฟังถึง แนวทางในการดำเนินงานเพื่อช่วยกันลดอุบัติเหตุป้องกันอุบัติเหตุอีกทางหนึ่งของทางรัฐสภานะคะเพราะว่าอย่างที่บอกตอนนี้คือหลากหลายหน่วยงานที่จะต้องทำงานร่วมกันนะคะก็หวังว่าสิ่งที่ตั้งเป้าหมายไว้เราจะสำเร็จ ในเร็ววันด้วยค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับ
และเราคงจะได้มีโอกาสมาติดตามผลงานของทางคณะอนุกรรมการศึกษาเสนอแนะแนวทางในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนของวุฒิสภากันอีกนะคะ ตอนนี้เราก็ต้องหวังว่า สถิติการเกิดอุบัติเหตุของประเทศเราจะค่อยๆลดลงจริงๆเนี่ยลดลงฮวบฮาบก็ได้นะไม่ว่าอะไรแต่ว่าอยากจะให้ลดลงแล้วก็ต้องอาศัยทุกคนค่ะทุกหน่วยงานเพราะว่าแค่ลำพัง คนใดคนหนึ่งหรือหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเนี่ยมันก็คงจะเป็นไปได้ยากนะคะมันต้องร่วมมือกันพร้อมๆกันทำไปด้วยกันค่ะอย่าคิดว่าเกี่ยงกันแล้วว่าเป็นเรื่องของคนอื่นนะจริงๆเป็นเรื่องของเราทุกคนแม้กระทั่งในหน่วยย่อยของเราในครอบครัวของเราก็ต้องดูแลคนในครอบครัวเช่นเดียวกันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ